เรามาดูการ เก็บสตรอเบอรี่ เก็บสตรอเบอรี่ อันนี้เก็บแล้วเอาไปไหนต่อ
แล้วก็มีชั่งกิโลเขาจะคิดตังค์ ถ้าครึ่ง ครึ่งอันเนี้ยเขาจะคิด20ริงกิตแต่ถ้าเต็มกล่องก็40ริงกิต ครึ่งหนึ่งครึ่งกิโลครึ่งมันจะมีขีดตรงเนี้ย
อืม อยากได้โอ้
เสียดายอ่ะไม่ต้องไม่ต้อง อันนี้นี่นี่เอาไว้คล้องมือ เก็บอะไรอ่ะ
อืม
อันนี้ ตรงไหนอ่ะ
เก็บตรงไหนก็ได้ที่อยากจะเก็บ
อันนี้น่ากิน
เดินเก็บไปได้เรื่อย
แล้วอันนี้สวย อันนี้ก็สวย อันนี้สวย เหมือนตัวไอ้โฆษณา อันนี้สวยน่ากินนะ อันนี้น่ากิน นี่นี่สวย
ๆโอเค